อะไรวะรู้สึกแปลกๆเหมือนใครแอบมองโอ้ยโอ้โหเฮ้ยซ้ายซ้ายยิงยิงยิงโอ้โหเอา แพ้ซะงั้นกู แม่เข้ามาตอนไหนเนี่ย คือผมกำลังเล่นเกมนะครับอ้าวแม่หรือนินจา
ตั้งใจเรียนนะลูกชาย
เอาเข้าใจผิดกูอีกแม่เข้ามาตอนไหนวะเนี่ย มีอะไรกินบ้างเนี่ย มายองเนสเอาหมดอีกแล้วเอ้ย ออกสิเว้ย เอ้ย
<laughs>
เอา
หวัดดีลูก
เต็มมือเลยกู
เบาๆช่วงล่างหน่อยนะลูก
หาอะไรดูดีกว่า มีอะไรน่าดูมั่งเนี่ย โอ้ปลาเดี๋ยวนี้ว่ายน้ำเป็นด้วยเฮ้ยความรู้สึกแบบนี้กูว่าแล้วไงเช้าผู้เฒ่าเต่าก็มาเอาชิบหายแล้วไงเฮ้ยเปลี่ยนโอ้โหเป็นเต้าเลยมึง ว้าเอาเสื้อใน กดแบบ เอาหนักเลยมึงเอ้ยโอ้นี่มึงกวนตีกูใช่ไหมเนี่ยฮะแม่อย่าเข้าใจผิดนะ